สวัสดีครับวันนี้นะคนจะมาเล่น map Doodle Obby นะคนจำชื่อไม่ได้น่าจะชื่อว่า Doodle Obby แหละ ก็เกมนี้เป็นการที่ให้พวกเราใช้ดินสอของเราครับ วาด ต่อเส้นทาง Obby อย่างนี้ เพื่อข้ามไปด่านต่อไปให้ได้นะครับ ง่ายไหมล่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะตกแล้ว ไม่ต้องใช้อะไรเลยอะทุกคนอันเนี้ยง่ายมาก ต่อไปอันนี้คนจะทำแบบเป็น ไม่ใช่เส้นอย่างนี้แล้วนะ จะทำให้มันครีเอทีฟหน่อย เพราะว่าถ้าวาดแค่นี้มันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับ จะ ปึ๊บ นี่ อันนี้มันเหมือนอะไรทุกคน แล้วคนก็ไม่รู้นะ วาดปิดทางกั้นเลยไปไม่ได้ ชึบฮะ อ๋อ เคลียร์กัน ชึบ ชึบ นี่ ชึบปีนมาเย่ ปีน อันนี้อะไรทุกคน ฮะ อ๋อวาดรูปวงกลมแล้วคนจะวาดรูปสติ๊กแมนนะ โอ้ ชึบ เสร็จแล้ว ฮะ ไปไม่ได้เหรอ ลบไปเลย วาดวงกลมก็ได้ อ๋อต้องวาดเป็นวงกลม ไม่งั้นผ่านไปไม่ได้นะครับ นี้คนจะวาดเป็นกำแพงไททันดีกว่า เป็นออบบี้ปีนไปนะครับอย่างนี้มันจะดูสนุกกว่าการวาดปกตินะมันดูไม่ท้าทายเลยการวาดปกติ ให้ท้าทายหน่อยทุกคน ง่ายนิดเดียว ชืบ เอ้ย ตายอ่ะทุกคน เฮ้ยแล้วคนไม่ได้ระวังเมื่อกี้ คราวนี้ได้แล้วอันนี้บล็อกใหญ่เลย แต่ก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับ ชิลเกิน ชืบ อ้าวขึ้นไปด้านบนยังไงอ่ะ มันจะไปให้ได้ทุกคน อ้าว แล้วมันไปไงอะทีเนี้ย ไปอย่างนี้ ชึบ อ๋อ เป็นทางอย่างนี้ทุกคน ค่อยๆไปอย่างนี้กัน ลบตรงนี้ก่อน แล้วก็วาดให้มัน มา เฮ้ยเพื่อนเซียนอ่ะ ฮะเพื่อนมีหมึกสีอื่นได้ยังไงอะทุกคน เย้ หมึก อ๋ออันนี้สีใช่ไหม อ๋อโอเค อันนี้ Robux เหมือนกัน โอ้ my god คิดได้ไงอ่ะ แล้วคนจีเนียสมาก ทุกคนช่วยดูดีๆนะว่า แล้วคนพลาดตรงไหนไปบ้าง แล้วคนจะ ฮะ ด้านล่างไปยังไงอ่ะ มันเป็นไปได้เหรอด้านล่าง วาดเส้นไปด้านล่างได้ไหม แล้วก็ วันมาถึงตรงเนี้ย โอ้ยแล้วทุกคนแล้วมันว่ายังไงอ่ะ มันว่าแล้วไปตรงนั้นยังไงอ่ะทุกคน มีใครรู้บ้าง เนี่ยอยากเก็บอ่ะ มีใครพิมพ์มาบ้าง ต้องกลับไปก่อนได้ไหมทุกคน กลับมาตรงนี้ก่อนแล้วคนว่ามันน่าจะมีทางแหละ กดตัวเอง อ๋อ กดตัวเองลงไปเหรอ เคลียร์เลย ตอนแรกจะวาดกดตัว ลงไปข้างล่าง เออนั่นแหละอย่างนี้ที่เราควรหมายถึง ก็ ลบ ตรงนี้ไป แล้วก็วาดให้ ตัวกดลง กันตรงนี้เอาไว้ โอ้ ยากอะทุกคน ถ้านักคนจะไปเก็บเหรียญตรงนั้นอะ โอเค งั้นเดี๋ยวนักคนตัดไปตอนที่นักคนเก็บเลยดีกว่า โอเคไปกัน โอเคทุกคน แล้วคุณหาวิธีทำให้เจอนะครับ งั้นนักคนก็ไม่ต้องทำ โอเค อ่ะ อ๋อ เออ ได้แล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว ทางตรงนี้นี่เองที่ต้องใช้ไปนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปกันเลย โอเค ถ้าทุกคนเห็นดินสออันไหนที่นักคนยังไม่ได้เก็บก็คอมเมนต์กันมา ได้นะ เพราะว่านักคนก็ อยากได้เหมือนกันนะนักคนอยากเก็บทุกอันอะ แต่ยังไงทุกคนก็ต้องไปให้ได้ หวังว่าจะถึงนะ มีแต่คนมองนะคุณอ่ะ เอ้ย เอ้ย อ้า เพื่อน โหอะไรเนี่ย โอ้โห งั้นเดี๋ยว นะคุณ น้องคนไปกับเพื่อนดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวน้องคนไป ถึงอีกทางนึงเลยดีกว่าน้องคนไป เดี๋ยวตอนที่น้องคนไปถึงดินสอแล้วเดี๋ยวพวกเราไปกัน โอเคไหม เดี๋ยวน้องคนจะ speedrun ไปเลย speedrun ไปโอ้เพื่อนสอนหมดแล้วโอ้ไม่นะไม่โอ้โห ไปไหน เย้ทุกคนทุกคนได้แล้วสิ กว่าจะได้ เป็นอะไรที่ยากเกินไป เอาตรงมันก็ ยากมากอะ ยาก มันยากมาก เพื่อนเขาจะไป อ่าฮะ เพื่อนเขาให้เราคนไปตามไปด้วย ปีนกลับไป ปีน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  ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ้าวไม่ใช่นี่ ลงไปปุ๊บ อ๋ออยู่ทางนี้ อือฮึแล้วก็เรียบร้อย หยิบได้แล้วทุกคน เดี๋ยวพวกเราไปด่านต่อไปกันเลย จึ๊บ รู้สึกดีใจอ่ะ พอได้ หมึกมาเพิ่มอ่ะ ให้วาดแล้วก็ลบ อันนี้รู้อยู่แล้วทริคนี้ เอ้า กดผิด ไม่เป็นไรทุกคน เพราะเราจะใช้ทริคอีกทริคหนึ่งนะ ทริคนี้เรียกว่า obby นะครับนักคนแต่งเอง คือการที่ให้เราสร้างเป็นทางแล้วก็ค่อยๆเดินไป จึ๊บ แล้วคุณวาดไม่ค่อยเก่งนะทุกคน มันอาจจะดูงงๆหน่อยบางคน สำหรับบางคนอะ โอเคเคลียร์ไปเลย ไม่รู้ว่าจะมีคนบาดเจ็บหรือเปล่านะ หยุดยั้งไว้ซะ อย่า แล้วคนใช้พลังหยุดยั้งไว้อะ มันดูสนุกดีนะ มันการที่ควบคุมแบบตามใจชอบอะ อ้าวเฮ้ย โอเค โอเค เหมือนเราคุณจะเป็นฮีโร่ช่วย แล้วคุณเหมือนจะเป็นฮีโร่นะ วาดเส้นเอาไว้ให้เพื่อน เพื่อนเขาจะได้ รู้ว่าต้องไปทางไหน อ้าวเฮ้ย โผล่มาได้ไงเนี่ย อ๋อ ถ้าคนทำอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อ มันจะติด ทำเป็นอย่างนี้เลย ชึบ อ้าวเฮ้ย หยุดยั้งไว้ พลังนะคนว่ามันเจ๋งดีนะ ถ้านะคนมีพลังอย่างนี้จริงๆก็คงจะดี โอเค กลับมาหมุนต่อได้นะ หยุดซะ หยุดซะ แล้วคุณสร้างอะไรแปลกมากเลยทุกคน เย่ ก็หยุดเอาไว้กัน โอ้ my god โอ้ รอดมาได้ไงเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันจะมีอะไรด้านบนไหม คนที่ไม่รู้อย่างนั้นคุณก็จะมาพิสูจน์กันนะว่ามันจะมีอะไรด้านบนหรือเปล่า โอเค ไม่มีอะไร ต่อไปอันนี้ easy มาก ลาก่อนนะ แล้วคุณช่วยชีวิต แล้วคุณช่วยชีวิตคนไปเยอะเลยมั้ง ประมาณนี้นะทุกคนน่าจะได้ ลบไปก่อน ตรงมันง่ายนะ แค่ไม่ต้องวาดอะ มันก็ง่ายแล้ว เอ๊ะทุกคน ถ้าเกิดเราเอาลูกบอลนี้ไปด้วยอะ ไปกันเลย เฮ้ยลูกบอลทนทานอะ เฮ้ย พวกเราจะพาลูกบอลไปข้างหน้าให้ได้นะครับ อ้าว เคลียร์ไปก่อน จะว่าอย่างนี้นะ ถ้าคุณคิดว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วทุกคน มีคนขอ add friend เหรอเนี่ย เพื่อนนะคนเยอะแล้วอ่ะนะคนเก็บเอาไว้ให้เพื่อนที่สำคัญสำคัญดีกว่า เพราะว่าเพื่อนในห้องนะคนก็ยัง add กันไม่หมดเลยนะ อย่างนี้ก็ได้นี่ ลูกบอลของพวกเราอ่ะ ลูกบอลของพวกเราอ่ะ ง่ายจะตายเพื่อน เพื่อนมันง่ายมาก ง่ายเหมือนปอกกล้วย เอาเฮ้ย genius อะ genius เกิน เอาเฮ้ย เพื่อนทรยศอะ โดนมาอีกด้านหนึ่ง ก็น้อยก่อน โอเคกว่าจะได้ คุมหัวไปเลย รู้สึกสะใจทุกคน สร้างทางเดินปกติไปเลยสิ เออ ง่ายนิดเดียว ข้างบนนี้จะมีอะไรนะ ลองไปดู ไม่งั้นก็ไม่รู้ เอ้ย ว่าแล้วต้องมี มันก็มีจริงๆด้วยทุกคน ดินสออันแสนพิเศษ เดี๋ยวด่านนี้จบนะคนอาจจะไปแล้วก็ได้นะ เพราะว่านะคนน่าจะต้องไปอยู่แล้วแหละ อ๋อ แค่กั้นตรงนี้ก็จบใช่ไหม อ๋อ เรียบร้อย จึ๊บ โอ้ my god สุดยอดมาก คนที่คิดค้นคือจีเนียสมากเลยอ่ะ ใครคิดเนี่ย ไอน์สไตน์ โอ้ my god ว้าว เอ้ย นี่อะไรอ่ะ เลื่อนหมายถึงอ่ะ โอเค เข้าใจละ แค่วาดประมาณนี้ก็จบละ ว่ายน้ำไป เอ้ย ว่ายน้ำดูไวนะทุกคน ไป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  ไป สุดยอด อ่าฮะ อ่าฮะ น้ำนี่ดูสนุกจังเลยอะ โอเค งั้นนะคุณว่านะคุณควรไปแล้วดีกว่านะ งั้นไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ Oh my god Oh my god Oh my god ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ บายบาย